วันนี้พวกเราจะมาคุยเรื่องเหล้าหวานกลิ่นแอลมอนด์ที่หลายๆคนชอบอย่างเจ้า Amaretto ซึ่งจุดกำเนิดของเหล้าหวานชนิดนี้นะครับ อาจจะต้องย้อนกลับไปในช่วงศตวรรษที่ สิบหก ในประเทศอิตาลี ซึ่งในเวลานั้นเองนะครับ การทำเหล้าหวานขึ้นมาในบ้านก็เป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆ จนกระทั่งในปี หนึ่งห้าสองห้า ครับ มีผู้หญิงสาวคนหนึ่งถูกเลือกให้มาเป็นแบบในการวาดรูปพระแม่มารี ในโบสถ์ประจำเมือง Soronno โดยลูกศิษย์ของคุณ Leonardo Da Vinci ด้วยความที่ภาพที่วาดออกมานั้นเป็นบุคคลที่สำคัญมากๆในศาสนา ผู้หญิงสาวคนนั้นก็เลยรู้สึกยินดีมากๆที่เธอได้เป็นแบบ และอยากขอบคุณศิลปินท่านนั้น ผ่านสิ่งของเล็กๆน้อยๆ ซึ่งก็คือเครื่องดื่มสุดอร่อยสูตรพิเศษ ที่มีส่วนผสมหลักจากเม็ดแอปริคอต และสมุนไพรอื่นๆจากบ้านของเธอ แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายๆปีต่อมาครับ คุณจิโอวานนี่ผู้ก่อตั้งแบรนด์ Disaronno ก็ได้พบสูตรเครื่องดื่มของผู้หญิงคนนี้ครับ และหลังจากนั้นไม่นานเหล้าหวานกลิ่นแอลมอนด์นี้ก็ฝังรากลึกในวัฒนธรรมการดื่มของประเทศอิตาลีเป็นต้นมาครับผม